ครับ สวัสดีคลิปครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบสุขุสุขคนนะครับ ถ้าอาจารย์มาไถให้ครับวันนี้ปลูกมันครับเออจำดำมิดดินทรายครับ ไร่ละหกร้อยครับพี่น้องบ้านผม อำเภอเราสะโกกจังหวัดอุบล ส่วนบ้านเพิ่นไถไร่ละหาร้อยนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายทั้งรถตอนไถไปนำครับเห็น เอฟ ซี ขอมาว่าให้ถ่ายมุมมองของคนขับแน่ว่าสัน นี่ครับเนื้อที่ก็สิประมาณ สี่ไร่หรือหาไร่นะครับพ่อจักเกือน มอหันในวัดนะครับ ปลาเมื่อนี่เป็นปลาซบกอเบิดนะครับ ปลาสโนดก็มีครับแต่ว่าเพิ่นท่านได้มาง รอบรถยังต่ำอยู่พี่น้องเขาก็ใส่สปริง จุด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 อยู่ขั้นต่างขึ้นสูงมันขลิ่งกับข้าง ต้องไล่หาครับไล่หา นี่ครับ ของผมนี่ผานสามนะครับเพราะว่าตะกี้เป็นผานสี่ผมถอดออกอันหนึ่งครับ ผมว่ามันต่ำหาต่ำปาดหักใหม่บ่ดีครับมันถอยต่ำก็ใหม่บ่ดีผมเลยถอดออกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับเหลือผานสามห่างๆครับห้องอาจารย์เพิ่นยังผานสี่ครับผานสามโคงสี่ใส่ใส่สี่ใบเลยนะครับของเคเคของผมนี่เป็นตาสั่งครับ ไข่ไข่ไข่แห้งหลี ครับเดี๋ยวไปถ่ายมุมมองคนขับให้เมืองนะครับ โอ้ยเลี้ยงพันมาเลยพี่น้องข้าถือกล่อง ครับสีเวท เดือมยุบยิบยุบยิบครับเป็นสีขายสีเอฟเฟกต์นะครับ หากใหม่ก็มีแน่พี่น้องเพราะว่าตะกี้นั้น ป้านี่เคยได้เบิกมานะครับแต่ว่ามันบ่ค่อยได้ปลูกหยังเพิ่น เพิ่นบ่ค่อยได้ปลูกหยังนะ เลยมาตำออกใหม่ครับบานนี้ก็มีใหม่เล็กๆน้อยๆซ้ำแขนซ้ำขานี่ครับ ไถถิ่มไว้จักหาหกมือครับแล้วก็มายกล่อง ยกล่องนี้ นาสิได้ใส่รถหน่อยนะครับยก เพราะว่ามันเป็นดินทรายครับถ้ารถใหญ่ยกผ่านก็อยู่อำเภอกุดเขาปุ่นบ้านอาจารย์เพิ่นพุ่นครับ เลิกดีครับดินทรายครับหอดมองเลิกก็เลิก โพด แต่บ่มีแล้วครับว่าสิบ่เข้ารุ่นนี้ จำดามครับ สั้นแน่ขออภัยเด้อพี่น้องมอนี่เสียกล่องโกโปรครับงบท่านได้มี เดี๋ยวมีงบประมาณได้เงินก่อนครับสิซื้อมาติดหัวอยู่ เพราะว่ามือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่งเลี้ยงหางครับมันก็เลยสั่นแน่ จักหน่อย ครับอาจารย์กระทายกัน สองเพิ่นกับต่อต่อมรถไถเก่านะครับ
ไถละหกร้อยกับไถมันเลิกๆนะครับ
ได้ป่ะครับ
ไถละหกร้อยกับไถมันเลิกๆนะครับ
โอ้ยไถได้ซ้ำนี่ละ
โอ้ยรถคันห้าบาทไถซ้ำนี่เขาก็จ้างรถน้อยมันเด้อ
อุ้ยนี่ก็เลือกโม่แห้งนะครับนี่
เบิ่ง เบิ่งตัวแรงเขาหน่อยครับ มันใบมันหน่อยบ่
ไอ้ จอดใต้รูปก็ว่าเนี่ยเอาปักลงเลิกๆแล้วก็จอดใต้รูปมาเทื่อไปแล้วก็ยกขึ้น
โอ้ย
แม่นบ่ครับแม่นบ่
ไถซ้ำนี่เจ้า
ใบมันเหลือยิบเหลือสิบแปดนะครับจากยิบหก
ใบมันหน่อยซื่อๆดอกครับแต่ว่าเฮ็ดได้
อื ม
ก็ได้เปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับก็เป็นแต่เบิ่งขึ้นมาแหน่จักหน่อย
เหลืออีกประมาณพุทธสามสี่ข้องก็แล้วนะครับ แล้วงานนี้ก็สิไปหาต่อที่งานคูณทีนะครับรับไว้แถวบ้าน เพิ่นสิปลูกหญ้าให้งัวครับเนื้อที่ประมาณเครื่องไร่นี่นะครับเมากันไว้อยังหัน ครับผมจะได้ก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเมืองเรื่อยๆมุมมองการครับที่เพิ่นขอมาแล้วครับเลยถ่ายให้เมือง สี่หานาทีนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมได้ด้วยครับถึงช่องใหม่ของเพิ่นไอ้ต่อต่อมรถไถนะครับ ช่องอาจารย์เพิ่นครับ ติดตามให้นำเลยด้วยครับผมสองช่องนี่นะครับ เสียเบียร์สองนี่ก็บ่ค่อยได้มาครับอยากงานไถนารถหน่อย งานเพิ่นก็มีแน่นะครับรถสามหกเพิ่นกับสี่สิบเพิ่นไปครับให้อายเพิ่น ครับจะได้ก็ฝากพ่อพี่น้องก็ได้กดแชร์ด้วยครับผม ส่องใหม่ๆเพิ่นครับกับส่องหน่อยๆของผมนี่ละไปเรื่อยครับทายไปเด่นๆหัวไปเรื่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ